สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมน้ำพริกเรื่องเล็กนะครับ จาก Channel Namprik Story นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นรูบิค Square One สำหรับผู้ที่สนใจจะเล่นรูบิกชนิดนี้ แนะนำว่าควรมีพื้นฐานการเล่นรูบิกชนิดอื่นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการเล่นและกฎกติกา ผมจำเป็นจะต้องให้ทุกคนนะครับ เข้าใจวิธีการเล่นไปในทิศทางเดียวกันก่อน จะเห็นว่ารูบิกมี 3 ชั้น ชั้นล่าง ชั้นกลาง ชั้นบน ล่างกลางบนนะครับ โดยที่ผมแนะนำให้ใช้มือซ้ายจับรูบิก ให้นิ้วหัวแม่มือนะครับ สัมผัสที่ชิ้นสีแดงสั้น ในชั้นกลางแบบนี้ จากนั้นให้สังเกตชิ้นที่อยู่ติดกัน ถ้าของเพื่อนคนไหนนะครับ เป็นแบบนี้ แนะนำให้พยายามบิดให้ชั้นกลางเป็นรูปเดิมก่อนนะครับ สีก็จะเรียงกันแบบนี้ดูปกตินะครับ อย่างที่บอกครับ ผมแนะนำให้จับสีแดงสั้นด้วยนิ้วโป้งมือซ้าย จากนั้นสังเกตรอยต่อนะครับ ตรงนิ้วโป้งของเรานะครับ จะอยู่หน้าเราเสมอและมันคือเส้นนับ ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อเราเห็นตัวเลข 4 สีเขียว แล้วมีลูกศรชี้ไปทางซ้าย ให้เราเข้าใจว่าเลขสีเขียวคือแกนด้านบน จากนั้นบิดไปทางซ้าย 4 ปล้อง 1 นี่คือ 1 ปล้องแล้วนะครับ 2 ชิ้นมุมนะครับก็ให้นับเป็น 1 ปล้องเหมือนกันนะครับ บิดให้ตรงนะครับ 3 จากนั้นนับ 4 แบบนี้ให้มั่นใจนะครับว่าบิดตรงเส้นพอดีนะครับ เมื่อมีการบิดเคลื่อนผ่านตำแหน่งนี้ก็ให้เริ่มนับนะครับ ชั้นล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะแทนด้วยตัวเลขที่เป็นสีแดง เช่น เห็นเลข 4 สีแดง ลูกศรชี้ไปทางขวา ผมก็จะเริ่มนับจาก 0 แล้วบิดไปทางขวา 4 ครั้ง 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ อีกอย่างคือเครื่องหมายทับหรือ slash มันคือ R ขึ้น 2 ครั้ง 1 2 แบบนี้ แต่การอธิบายทั้งหมดนะครับ จะใช้ตัวย่อเป็นเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมาย slash เช่น slash 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างอีกครั้งนะครับ ตามตัวอย่างนี้คือบิดด้านบนไปทางซ้าย 6 ครั้ง โดยเริ่มนับจาก 0 ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 และ 6 จากนั้นเลขแดงไปซ้าย 1 2 3 4 5 6 ตามด้วยสุดท้ายคือเครื่องหมายทับ แบบนี้นะครับ และนั่นคือเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทั้งหมด ตอนนี้ที่ด้านล่างนะครับมีใครได้รูปดอกไม้หรือเปล่าครับไม่ว่าด้านบนตอนนี้ของเราจะเป็นรูปใดนะครับถ้าหากด้านล่างได้รูปดอกไม้6แฉกนะครับให้เพื่อนๆกดข้ามไปดู EP ที่ 2 ได้เลยนะครับเพราะในวิดีโอนี้เราจะมาทำรูบิกของเราให้ได้รูปดอกไม้ให้ดอกไม้ดังกล่าวนะครับอยู่ชั้นล่างหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่านำชิ้นเอททั้ง8ชิ้นนะครับขึ้นมาด้านบน เอาละครับไม่ว่าตอนนี้นะครับเราจะสับมั่วไปแค่ไหนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจับชิ้นสีแดงสั้นด้วยมือซ้าย หันเข้าหาหน้าตัวเอง เหมือนที่ได้บอกไว้นะครับจากนั้นสังเกตเส้นผ่ากลางนะครับที่ลากยาวไปฝั่งตรงข้าม ผมจะพยายามนำชิ้นเอทไปไว้ที่นิ้วชี้อย่างน้อย1ชิ้นหรือถ้าเป็นคู่ติดกันก็ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ผมเห็น2คู่ ผมจะนำชิ้นเอท ด้านใดด้านหนึ่งไปไว้ที่ตำแหน่งปลายนิ้วชี้ซ้าย อย่าลืมว่านิ้วโป้งของเรานะครับจับอยู่ที่สีแดงสั้นนะครับ จากนั้นลองเลื่อนไป สังเกตว่าผมจะพยายามไม่ให้ชิ้นเอทนะครับเกินเส้นแบ่ง ถ้าแบบนี้ คือเกินออกไปทางด้านขวานะครับผมจะบิดกลับเข้าไปให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ ทีนี้เราจะเริ่มมองหาชิ้นเอทที่อยู่ด้านล่าง นำมาไว้หน้าเราซีกขวา ถ้าสมมุติผมไม่ยกลูกขึ้นนะครับผมก็จะบิดชั้นล่างนะครับ แล้วมองหาชิ้นที่เป็นปล้องสั้นๆแบบนี้ มีไหมครับ ตรงนี้1ชิ้นนะครับ ตรงนี้2ชิ้น ลองบิดขึ้นไปครับว่าได้ไหม ชิ้นที่เรานำขึ้นมาจะไปรวมกับชิ้นที่เราเตรียมไว้ที่ปลายนิ้วชี้ด้านซ้ายเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นทำเหมือนเดิมครับคือพยายามอย่าให้ชิ้นเอทเกินเส้นแบ่ง บิดชิ้นเอทนะครับเข้าไปเก็บในมือซ้าย สังเกตเส้นแบ่งนะครับต้องมั่นใจนะครับว่าพร้อมที่จะเล่นต่อไปนะครับ จากนั้นมองหาชิ้นเอทด้านล่าง ตรงนี้1ชิ้นถ้ายกขึ้นมองตอนนี้ก็เห็น2ชิ้น ถ้าเอาขึ้นไปได้ไหมครับ ลองบิดจะเห็นว่าบิดไม่ได้เนื่องจากชั้นล่างมันไม่มีเส้นแบ่งนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนตัวนะครับจากนั้น ผมจะลองบิดขึ้นมา ทีนี้เหมือนเดิมนะครับนิ้วโป้งนะครับแตะสีแดงไว้ ชิ้นเอทที่นำขึ้นมาเก็บไว้มือซ้าย ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าเส้นแบ่งมันไม่ตรงนะครับมันจะบิดเอาตัวล่างขึ้นมาไม่ได้นั่นเอง หลายคนนะครับอาจอยากนำชิ้นด้านล่างขึ้นมาโดยการบิดเส้นแบ่งกลับ แต่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้เพื่อนๆนำชิ้นอื่นดีกว่านะครับที่มีจำนวนน้อยกว่ามาไว้ที่นิ้วชี้ด้านซ้ายแทนนะครับ จากนั้นนำชิ้นเอทที่ชั้นล่างขึ้นมาเตรียมไว้หน้าเรานะครับ สังเกตนะครับว่ามันมีเส้นแบ่งแล้วนะครับแล้วก็สามารถบิดขึ้นมาได้ จริงอยู่นะครับที่เราเสียชิ้นเอ็ด2ชิ้นไปแต่ให้จำไว้ว่าเราจะยอมเสียชิ้นเอ็ดที่ห่างกันนะครับหากเอ็ดที่จะนำขึ้นมานั้นเป็นคู่ อย่างตอนนี้2ชิ้นนี้นะครับแยกกันอยู่ไม่ได้ติดกันนะครับผมก็จะสละทิ้งไป สละชิ้นที่อยู่ห่างเพื่อสร้างชิ้นที่ต่อเรียงกันนะครับตรงนิ้วชี้แบบนี้ เสียชิ้นแยกนะครับแต่เกิดชิ้นคู่ แบบนี้เยี่ยมไปเลยนะครับ ทีนี้ใต้ลูกจะเหลือเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราควรใช้กฎเดิมคือนำชิ้นเอ็ดที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเก็บเข้าไปที่มือซ้าย ไม่ให้เกินเส้นแบ่งออกมานะครับ จากนั้นลองนำชิ้นเอ็ดขึ้นมาอีกครับ เอ็ดที่อยู่หน้าเรานะครับที่เสียไปไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเสียได้มันก็ต้องขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ตั้งโจทย์เตรียมพร้อมเหมือนเดิม ทีนี้ผมจะลองจงใจเสียชิ้นเอ็ดลงไปเยอะๆให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเสียได้ต้องเอาขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้เสีย3ชิ้นติด กับ1ชิ้นเศษนะครับ แต่ดูสิ่งที่ได้นะครับจะเห็นว่าได้กลับมาเป็นชิ้นเรียงตัว4ชิ้น จากนั้นใช้กฎเดิมเลยครับเก็บไว้ที่มือซ้าย ไม่ให้ชิ้นเอ็ดเกินเส้นแบ่งจำได้ไหมครับว่าเราเสียชิ้นเอ็ดไป3ชิ้นติด แล้วก็แค่ไปนำมันกลับมาด้วยวิธีการเดิมนะครับ แต่ถ้าบิดขึ้นไม่ได้นะครับก็เอาเท่าที่ได้เน้นเส้นแบ่ง เราก็จะได้2ชิ้นติดนะครับ ถึงจะนำขึ้นมาได้แค่2นะครับแต่อย่างน้อยนะครับมันก็เป็นคู่ขึ้นมาสละ1เพื่อได้2แบบนี้นะครับ จากนั้นใช้หลักการเดิมนิ้วโป้งยังคงจับชิ้นสีแดงสั้นนะครับ ไปต่อเลยครับเก็บเอ็ดที่มือซ้ายนะครับ มีเส้นแบ่งแบบนี้ ทีนี้นำชิ้นเอ็ดด้านใต้มาไว้ขวามือใช่ไหมครับ บิดมาขวาให้หมดเพื่อให้มันขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็จะได้ชิ้นเอ็ดมาไว้ด้านบน8ชิ้น และเมื่อครบ8นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปใดนะครับด้านบน แต่ด้านใต้มันจะกลายเป็นรูปดอกไม้6แฉกทันทีแบบนี้เลยนะครับ และเราก็จะไปต่อกันที่วิดีโอ EP ที่2นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ให้ลองใช้หลักการที่ผมได้แนะนำไปนะครับเล่นต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ